สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่เราได้รับ iPhone 5s สีทองของน้องสาวนะคะ แต่ไม่รู้จะเป็นของน้องสาวหรือของพี่พีมนะคะ อาจจะส่งสีดำไปให้ชีใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แต่ตัวนี้แค่ 16 กิกเองค่ะ แล้วก็มาแกะกันเลยค่ะ แกะกล่องเลยนะคะ เปิดซิมค่ะ เพราะยังไงส่งไปเมืองไทยจะต้อง แป๊กจ๋าพี่เปิดแล้วนะจ๊ะ เขียนอะไรติดวะ โอเค เก็บไว้ให้หมดค่ะ เอกสารโน่นนี่นั่น ก็มาดูกันค่ะ ทุกคนอยากจะเห็นใช่ไหมครับว่าสีทองมันจะทองแค่ไหน เปิดยากนะมึง Oh my gosh นี่ค่ะหน้าตานะคะ แกะกล่องใหม่ มันเขียนว่าทองจริงเหรอกูอยากจะรู้ จริงๆค่ะพี่ วิกกี้ฮัช มันเขียนว่าโกค่ะ โกจริงๆด้วยค่ะ ไม่เห็นโกตรงไหนเลยค่ะคุณน้อง เห็นไหม อยากจะลืบออกมากเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ สีมันก็ไม่ได้ โกมากแค่ไหนนะคะ แต่มันจะชัดตรงรอบกรอบตรงนี้แค่นั้นนะคะ เห็นไหมสีดำมันจะมองไม่เห็น เอ๊ะ ไว้หรือไม่ไว้ดีคะ 16 กิกของพี่พิมพ์ 32 กิก ของสีดำไว้แล้วค่ะ ก็ ถ้ามันทองอลามพี่พิมพ์จะไม่ว่าเลยนะคะ นี่มันแบบว่า มันเป็นสีประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ สีแชมเปญนะคะ มันไม่ใช่สีทองสำหรับพี่พิมพ์เลยนะคะ เห็นไหม มองไปมองมาจะเหมือนสีเงินซะด้วย หรือว่าแสงไฟ มันก็ไม่ใช่แสงไฟ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาค่ะ พอสกล้อง โอเค มาดูในห้องนี้ โอเค มันก็ออกสีทอง มันก็ออกสีเนี่ยค่ะ นี่คือสีของมัน ขอบขอบ มันก็ไม่ได้พิเศษ มันไม่ได้ทองอลามนะคะ แต่คือว่ามันจะออกเป็นแบบว่าสีแชมเปญสำหรับพี่พิมพ์นะคะ เก็บไม่เก็บ นี่ตรงหน้าปุ่มตรงนี้มันก็จะเห็นชัด เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บ เก็บไม่เก็บ เก็บไม่เก็บ เดี๋ยวต้องไปนั่งเด็ดดอกกีบกุหลาบแล้วแหละค่ะ ว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ แต่เขาบอกว่ามันเป็น limited ใช่ไหมคะ เออ เห็นไหม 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 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตึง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 เริ่มแพ้แว่แล้วใช่ไหมคนหลายคนก็อยากคันไม้คันมือ ที่เมืองไทยเข้าเดือนตุลาแล้วนะคะ เดือนนี้แล้วนะคะ ที่ True นะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ เครื่องนี้ก็ เป็นการแบบว่า กล้อง two tone เห็นไหมคะตรงนี้ สีเห็นไหม เห็นสีหรือยัง ไม่อยากแกะค่ะ เพราะอาจจะต้องให้น้องสาว สีมันแบบว่า มันเหลืองออกจากเงินนิดนึงแค่นั้นนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะ เป็น hello เป็นสวัสดีขึ้นมานะคะ แล้วก็สไลด์ set up set เป็น English United States โอเคว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวตกลงกับน้องสาวค่ะว่าจะอะไรยังไง พี่ยิมจะปิดเครื่องละ ก็ สีไม่สะดุ้งอ่ะ พูดจริงๆ แต่คือว่าสีขาวมันแบวแค่นั้นแหละ สีขาวมันแบวเข้าใจไหมคะ เอ๊ะอะไรยังไงดีนะ KAREN PEEM เอ๊ะอะไรยังไงดีนะ KAREN PEEM ชื่อพี่พิมพ์อยู่ที่นี่ค่ะ ใช่ไหมวะ โอ๊ย ไม่ต้องดูแล้วแหละ พิมพ์มังซองนะคะ ก็ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เปื่อยมากคลิปนี้อดนมอ่ะ